งัวสาวผสมผ่านไปแล้ว 3 เดือน แล้วมีน้ำเมือกแบบนี้จะท้องบ่คะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ช่องตรีฮักเกษตรนะคะ มื้อนี้เฮาจะพาพี่น้องมาเบิ่ง และก็มาสังเกตงัวแม่นี่นะคะ เป็นงัวแม่สาวนะคะพี่น้อง ผสมเมื่อวันที่ 6 เดือนกุมภา 2566 นะคะพี่น้อง กำหนดคลอดของเพิ่นก็คือถ้าแม่นเพิ่นติดเพิ่นท้องเนาะ ก็จะเป็นวันที่ 18 เดือน 9 66 นะคะ ถ้านับแล้วอายุครรภ์เพิ่น ณ ตอนนี้ถ้าแม่นว่าเพิ่นท้องก็คืออายุครรภ์ก็ 3 เดือนนะคะ ซึ่งเพิ่นก็ผ่านมาแล้วสามรอบผสม แล้วก็ผ่านรอบมาแล้วสามรอบนะคะ ทีนี้เฮามาเบิ่งกันนะคะพี่น้องว่างัวแม่นี่นะ ลักษณะน้ำเมือกของเพิ่นจั่งเมื่อกี้ที่เฮาให้เบิ่งเนาะ ที่เฮาให้เบิ่งน่ะคือ น้ำเมือกเพิ่นจะเป็นสีข้นๆนะคะพี่น้อง สีออกกาแฟแน่นะคะ สีออกข้นๆแล้วก็จะเหนียวหนืดนะคะพี่น้อง ลักษณะแบบนี้ก็คือจากประสบการณ์ของเฮาที่ผ่านมาที่เลี้ยงงัวผ่านมานั่นคือ เป็นลักษณะของงัวที่ผสมแล้ว บ่งบอกว่างัวเนี่ยตั้งท้องนะคะพี่น้อง เพราะว่าลักษณะของน้ำเมือกเพิ่น ถ้าแม่นว่าเพิ่นผสมบ่ติด คือจั่งตอนที่เพิ่นเป็นสัด ก่อนที่เฮาจะทำการให้หมอมาผสมเทียม หรือว่าผสมโต น้ำเมือกเพิ่นจะออกสีใสๆเนาะพี่น้องเนาะ ออกสีใสๆ แล้วก็ถ้าแม่นว่าเฮานำมือไปสัมผัสนี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะ น้ำเมือกเพิ่นจะขาดง่ายนะคะพี่น้อง จะบ่เป็นเหนียวหนืดๆนั่นนะคะพี่น้อง แต่ว่าลักษณะนี่ก็คือลักษณะของน้ำเมือกเพิ่นนี่จะเหนียวหนืด แล้วก็ถ้าแม่นว่าเฮาจับขึ้นมาก็คือมันจะบ่ขาดนะคะพี่น้อง มันจะเป็นน้ำเมือกแบบเหนียวๆหนืดๆ แล้วก็สีเพิ่นจะขุ่น นั่นบ่งบอกว่างัวเฮานี่ก็คือผสมติดแล้วนะคะพี่น้อง ช่วงที่น้ำเมือกเพิ่นออกนี่ก็จะเริ่มตั้งแต่ 2 เดือน 2 เดือนกว่าขึ้นไปนะคะ แต่ว่างัวของเฮานี่ก็คือมาครบรอบ 3 เดือนหลังจากที่ผสมพอดีนะคะ แต่ว่าเฮาก็ต้องหมั่นสังเกตลักษณะของงัวเฮานำว่าถึงรอบของเพิ่นแล้วเพิ่นมีอาการเป็นสัดบ่ แต่ว่าแม่นี่ก็คืออาการเป็นสัดของเพิ่นนี่คือบ่มีนะคะพี่น้อง ก็ซึ่งก็ผ่านมาสามรอบแล้วนะคะ นี่คืออาการของงัวของเฮานะคะ ซึ่งเป็นงัวแม่สาวนะคะพี่น้อง เฮาใช้วิธีการผสมเทียมเนาะ จริงๆแล้วบางคนก็คือบอก แนะนำว่าถ้างัวแม่สาวถ้าผสมครั้งแรก แนะนำว่าให้ผสมโต แต่ว่าเฮากะ อยากลองนะคะพี่น้อง อยากลองเบิ่งเนาะ ว่างัวแม่สาวผสมรอบแรก เฮาลองผสมโตเบิ่งว่ามัน ผสมเทียมเบิ่งว่ามันจะเป็นแนวใดนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็สังเกตเบิ่งแล้วผ่านไปแล้ว 3 เดือนนะคะพี่น้อง อาการกับสัดของเพิ่นนี่ อาการเป็นสัดนี่บ่มีนะคะ ถ้านับอายุครรภ์ก็ 3 เดือนพอดีค่ะพี่น้อง วันที่ 7 เดือนก็คือมื้ออื่นเนาะ เฮาสามารถที่จะให้ปศุสัตว์เพิ่นมาตรวจท้องได้เลยนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ลักษณะภายนอกมานี่ เฮาเบิ่งสังเกตลักษณะภายนอกของเพิ่นนี่คือ หลังจากที่ผสมไปแล้วเนาะ รู้สึกว่าเพิ่นจะกินเก่งนะคะพี่น้อง กินเก่งแล้วก็เยี่ยวก็เก่ง กินน้ำก็เก่งนะคะ แล้วก็เบิ่งลักษณะของผิวเพิ่นนี่จะออกมันวาวเด้ค่ะพี่น้อง จะสังเกตเบิ่งจากแต่ก่อนนี่สีผิวเพิ่นจะออกสีจางกว่านี้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาเบิ่งจากลักษณะภายนอกเนาะ แล้วผิวของเพิ่นนี่จะมันวาวกว่าที่เพิ่นบ่ได้ท้องนะคะ บ่ได้ตั้งท้องเนาะ แล้วก็หางเพิ่นนี่ก็จะมีช่วงที่เพิ่นแบบไขว้ออกจากท้ายเพิ่นนะคะพี่น้อง จากจิ๋มเพิ่นนะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบางช่วงบางเวลาเนาะ แล้วก็จิ๋มเพิ่นนี่ก็จะหดนะคะ จิ๋มเพิ่นนี่ก็จะหด แต่ว่ากะ แม่นี่เฮาจะบ่ตรวจท้องนะคะพี่น้อง เฮาจะบ่อัลตราซาวด์ จะบ่ตรวจท้อง เพราะว่าเฮาจากประสบการณ์ของเฮานี่คือ ความรู้จากแต่พ่อแต่แม่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าคนใดที่เลี้ยง อาจจะเลี้ยงโดยธุรกิจ เพิ่นก็อาจจะตรวจท้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็มั่นใจในตำราที่พ่อแม่เฮาได้บอกได้สอนมาเนาะค่ะเนาะ ว่าลักษณะแบบนี้คืองัวท้องแน่นอนนะคะ เฮาก็จะบ่ตรวจท้อง บ่อัลตราซาวด์นะคะพี่น้อง นี่นะคะ เป็นงัวแม่สาวเนาะ อายุของเพิ่นกะ 2 ปีค่ะพี่น้อง ครบ 2 ปีเมื่อวันที่ 17 เมษานะคะ 17 เมษาเนาะ ซึ่งเฮาก็ได้ผสม เป็นผสมเทียมให้ปศุสัตว์เพิ่นมาผสมให้เนาะค่ะ เพิ่นก็ผ่านรอบ เขาเอิ้นว่าผ่านรอบเนาะพี่น้องเนาะ มาสามรอบแล้วก็บ่มีอาการเป็นสัดนะคะ ซึ่งหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ที่งัวเฮาจะตั้งท้องก็มีค่อนข้างสูง แล้วก็ช่วง วันที่ 30 เมษายนนะคะพี่น้อง ที่เพิ่นมีน้ำเมือก ตอนยามมื้อแลงเฮาเอางัวเข้าคอกนะคะ เฮาสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นมีน้ำเมือก เฮาก็เลยไปเบิ่งนะคะพี่น้องว่าน้ำเมือกเพิ่นเป็นลักษณะแนวใดนะ ก็คือจั่งต้นคลิปนะคะ ลักษณะน้ำเมือกเพิ่นนี่จะสีเหนียวหนืด แล้วก็เป็นสีข้น บ่แม่นสีใสคือจั่งตอนที่เพิ่นเป็นสัตว์ก่อนที่จะผสมนะคะพี่น้อง นี่ก็คือบ่งบอกได้ว่างัวของเฮานี่ตั้งท้องนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ประสบการณ์ดีๆ ที่เฮาอยากนำมาแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งคอยติดตามเบิ่งตอนต่อไป เฮาจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังเรื่องหยังในการตั้งท้องของงัวแม่สาว ซึ่งเฮาก็เพิ่งที่จะมีประสบการณ์ในการที่มีงัวแม่สาวและตั้งท้องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาจะมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟังเรื่อยๆ นะคะ ว่าลักษณะของงัวแม่สาวตั้งท้องนี่เพิ่นมีลักษณะอาการจั่งใดแน่นะคะ ซึ่งแตกต่างจากงัวที่เคยมีลูกแล้วนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งแล้ว ถ้าเห็นว่าเป็นคลิปดีๆ มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตรี ฮักเกษตรนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ แจ้งเพื่อจะบ่ได้พลาดการติดตามการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปของเฮา ก็อาจจะอธิบายวกไปวนมาเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าเฮาก็บ่ได้มีสคริปต์ เขียนสคริปต์ไว้ก่อนนะคะ พี่น้องก็จะพัฒนาวิธีการอธิบายนะคะ คำเว้าคำจาต่อๆ ไปเพื่อให้น่าฟังยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ